five Minute Podcast Improve Every Minute brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ five minutes good time นะครับ วันนี้ผมเอาบทความมาจาก ซี แนม Gurnell เนี่ย Seven Daily Habits That Harm Your Brain นะฮะ ข้อที่หนึ่งคือ ไม่ใช้มัน นะครับ ไม่ใช้มันในที่นี้มาจะหมายถึง ใช้แบบ ดูทีวีทั้งวันอะไรแบบนี้นี่ก็ก็เป็นการไม่ใช้สมองอย่างหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าสมองมันเป็นกล้ามเนื้อเหมือนกล้ามเนื้อนะฮะ มันต้องถูกใช้ นะครับ มันต้องถูกใช้งานมันถึงจะ มันถึงจะ เอ่อแบบ ฟิตอะนะเหมือนกล้ามเนื้อ นะครับเขาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่ตรงกันข้ามกับการไม่ใช้สมองคือการทำสิ่งที่ว่า brain exercise นะครับพวก crossword พวกอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าการไปเรียนภาษาใหม่ๆพวกนี้เนี่ยเป็น brain exercise ทั้งสิ้นอ่านหนังสือเช่นกันนะครับพวกนี้ เอ่อ เป็นกระบวนการที่ทำให้คุณเนี่ยได้ฝึกสมอง นะครับ ข้อที่สองนะฮะ เขาบอกว่า um, our biggest enemy นะฮะ our biggest enemy คืออะไรนะฮะ our biggest enemy เกี่ยวกับสมองเนี่ยคือการใช้พวกนะใช่ครับโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตอะไรพวกเนี้ยเยอะเกินไป นะฮะเยอะเกินไปเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยนะครับที่ ได้ทำการตีพิมพ์ออกมาที่พูดถึงประเด็นว่าการใช้มือถือเยอะเกินไปเนี่ยนะฮะ ทำให้ มีความเชื่อมโยงกับ อาการซึมเศร้านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมาจากเผื่อใครอยากไปอ่านนะฮะมาจากเว็บไซต์ของ ยู เอส National Library of Medicine นะฮะ National Institute of Health นะครับหรือว่า เอ็น ซี บี ไอ นะฮะ เอ็น ซี บี ไอ ดอท เอ็น แอล เอ็ม ดอท เอ็น ไอ เอช ดอท จี โอ วี โหยาวมากนะฮะก็เป็นเป็นเป็น paper ที่พูดถึงเรื่องนี้ นะครับ อันที่สามนะฮะ อย่านั่งนานๆโอ้อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะอย่านั่งนานๆเนาะ เอ่อ ไม่นั่งเลยเอ่ออย่างน้อยสุดเนี่ยลุกบ้างนะครับถ้าใครมีโต๊ะยืน จะดีมากเดี๋ยวนี้ฮิตเนาะที่ตามบ้านผมเห็นโอ้คนซื้อโต๊ะที่มันกดปรับขึ้นยืนนะดีนะฮะไปนั่งทำยืนทำงานจะดีสักกว่านะครับดีกว่านั่งนะฮะ แล้วก็เดินบ้างนะครับเอ่อ ลุกขึ้นมาเดินบ้างในกรณีที่เราโต๊ะเราไม่ได้ขยับได้ขึ้นไปได้เนี่ยนะฮะ ก็ พยายาม เอ่อลุกทุกประมาณสักห้าสิบนาทีนะฮะ นึกนึกออกก็ลุกนะครับแล้วก็ลุกทำอะไรดีเขาบอกว่าดีที่สุดเลยนะเวลาลุกขึ้นมานะฮะ ถ้าไม่มีน้ำอยู่ที่โต๊ะให้ไปกินน้ำทุกครั้งที่ลุกขึ้นมาไปกินน้ำนะฮะช่วยหลายเรื่องเลยนะฮะลุกมาไปดื่มน้ำด้วยเพราะบางคนหลายคนเนี่ยไม่ได้มีน้ำอยู่ที่โต๊ะหรือบางทีมีอาจจะหมดไปละดื่มไปตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะมีอยู่แก้วนึงเนี่ยดื่มไปตั้งแต่เช้าแล้วเราก็ไม่ได้เดินไปเติมเลยนะฮะนั่งแหมะอยู่ที่โต๊ะเนี่ย ก็ให้ลุกบ้างนะครับ อันที่สาม เออเขาก็เขาก็เขียนได้ดีนะฮะ Life is sweeter when you eat less sugar งานวิจัยเหมือนกันนะฮะบอกว่าการที่คุณกินอาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยทำให้สมองคุณนะนะฮะ มันแบบ มันมึนๆนะนะฮะแล้วมันทำให้คุณเนี่ยความจำไม่ดีแล้วก็ทำให้การเรียนรู้ไม่ดีด้วย แล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข นะครับ ไม่มีความสุข สมองเราเนี่ยนะฮะแม้ว่าจะเป็นน้ำหนักแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายแต่มันใช้พลังงานถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกินเข้าไปเป็นพลังงานของร่างกายเนี่ยแล้วสมองไม่ชอบเนี่ยแน่นอน มันทำให้สมองคุณเนี่ยแย่ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทำลายสมองนะฮะ ข้อที่สี่เขาบอกว่า your Facebook friends don't count นะครับเวลานับเพื่อนเนี่ยเพื่อนใน Facebook ที่มีกัน ห้าพัน คน ไม่นับนะฮะ เวลาเราบอกว่าเพื่อนช่วยเราได้ช่วยให้คนหายเหงาได้เนี่ยคือเพื่อนจริงๆนะฮะไม่ใช่เพื่อนที่เป็นที่มีอยู่ ห้าพัน คนที่คุยกันอย่างผิวเผินนะครับเขาบอกว่างานวิจัยเนี่ยพิสูจน์มาแล้วว่าการที่คุณไม่มีสิ่งที่เรียกว่า high quality social contact ก็คือคนที่อยู่ในวงสังคมของคุณที่มีคุณภาพดีเนี่ยทำให้คุณอาจจะ มีเรียกว่า คือไม่ดีต่อสมองนะเขาในนี้เขาใช้คำว่า lead to mental and physical health issues ด้วยนะฮะหมายถึงว่าอาจจะทำให้คุณเนี่ยป่วยได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นการใช้เวลาอยู่กับ คนที่มีคุณภาพในชีวิตของคุณเนี่ย ในความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อเป็นเรื่องที่ เอ่อมี มีประโยชน์มากๆกับสมองคุณนะครับ ข้อที่ห้านะฮะเขาบอกว่า คุณนอนไม่พอหรอก <laughs> นะฮะอันนี้คือ คือ สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วกันเนาะคือบางคนเขาก็นอนพอแหละนะฮะบอกว่าคุณนอนไม่พอหรอกเพราะว่าเราเนี่ยมักจะประมาทอาการเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจากการนอนไม่พอนะครับเช่นการโฟกัสไม่ได้การหิวเกินไปนะฮะการไม่มีสมาธิซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบบางทีเราไม่ได้สังเกตแต่มันมาจากการนอนไม่พอ เขาบอกว่าเวลานอนไม่พอไม่ได้หมายความว่าคุณจะง่วงนะระหว่างวันนะแต่มันจะมีเรื่องพวกนี้เช่นอาจจะอารมณ์เสียง่ายต่างๆนานาการนอนส่งผลโดยตรง ต่อเรื่องของเซลล์สมองนะครับในกรณีเลวร้ายมากๆเนี่ยนะฮะ การนอนไม่พอเนี่ยอาจจะทำให้เป็นอัลไซเมอร์ได้ นะครับ อีกข้อหนึ่งคือ ระมัดระวังการใช้หูฟังเออนี่ผมต้องจำไว้เลยนะครับบอกว่าหูฟังเนี่ยนะ เอ่อการฟังเพลงที่ดังจนเกินไปนะครับการฟังเพลงที่ดังจนเกินไปเนี่ย เอ่อเราจะไม่รู้ผลมันจนกว่าระยะมันจะยาวมากเขาบอกเพลงที่ดังๆเนี่ยนะฮะ เพียงแค่สามสิบนาทีโดยเฉพาะผ่านหูฟังด้วยเนี่ยพวกหูฟังอยู่ใกล้เรามากแล้วเปิดเพลงดังเนี่ยนะฮะสามสิบนาทีเนี่ยสามารถที่จะทำลายระบบการได้ยินของคุณอย่างถาวรได้ต้องระวังมากๆเพราะฉะนั้น ใช้หูฟังได้นะครับแต่ว่าระวัง volume ระวัง volume นะฮะเขาบอกว่าเปิดหูฟังใช้หูฟังเนี่ยใช้ได้แต่ว่าให้ระวัง volume ด้วยนะครับบางคนเนี่ยชินกับการเปิดฟังดังจนไม่รู้ตัวบางทีนะครับ ก็เป็นหกข้อนะฮะที่ไม่ทำนะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะมันทำลายสมองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจซื้อง่ายในสามนาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ ดอท คอม